สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการหั่นนะคะทำ Sashimi นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะการหั่น ทำ Sashimi นะคะ เราจะหั่นชิ้นหนานิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ Sashimi นะคะ เราจะหั่นชิ้นหนากว่า คำชูชินะคะ นี่คือขั้นตอนการเสร็จแล้วนะคะสำหรับ Sashimi นะคะ